สวัสดีครับชาวเกมเมอร์พวกผมนะครับเดมอนไทเดกอนนะครับผมอยู่กับคุณ อ่ะแนะนำตัวเลย
อ่าดีเจครับ
คาซึมะคุงครับ
อ่ะครับวันนี้จะมาลุยเคปรัสเนียนะครับมีเฮลกับธรรมดานะสองสองด้านร่วมนะฮะ จะพาดีเจคองมาเกียนฮะ
ไม่รู้ครับคุณนั่งดูการ์ตูน คุณนั่งดูการ์ตูนเหรอ
วันนี้เรามาดู Sword Master เล่นเกมนะฮะ โดยที่ อาจารย์สายธนูกับสาย assassin จะเก็บของเข้าตัวทั้งหมดนะครับ
จะไหวแล้ววะ ชุบไม่ยี่สิบสี่เลยนะ
<laughs> อะไรละขอลองดูหน่อยดิ อ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวซับอยู่ข้างหลังเนี่ยไป
แล้วนึงใส่ skill ก่อนอ๋อมีแล้วนี่หว่า
กลับมาแล้ว
ร้อย
เราเห็นเราเห็นกันเต็มๆนะฮะขนาดเล่น assassin คุณเดมอนทันเดอร์ก็ยังติดนิสัยหลอยมาจากมูลหลอดไม่มีผิดเลยนะ
เอ้ยคุณแรงงานแล้วว่ามันจะมาไว้ของข้าจะฆ่าจะตายโอ้เสียแม่งเลย แหมเว้ยหกสิบมาเสียแม่งก็ตายแล้วเดียวก็ตายแล้ว
มันอุตส่าห์จะ แหมมันอุตส่าห์มันจะไทยแล้วเออแมวมันช่วยสร้าง damage ให้แล้วไอ้ของจะได้เก็บอยู่แล้วเชียว
เห็นจะจัดร้านแม่งเตะลอยแล้ว
ไม่ได้แดกผมหรอกครับทางสายสปาร์กอ่ะ
ว้าว แย่จุงเบย
บอกแล้วฮะอย่างที่เดเจเขาบอกรายการนี้มีมีแต่คำหยาบคายฮะไม่เหมาะกับคนโลกสวยงามนะครับ
ตังตังตัง รายการนี้ไม่ได้คนงงครับงกงกตังฮะ
รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายประตูมันไม่เปิด
ต้องมาครบสามคนก็ดีบ้า
ไม่ต้องฟันกระดูกเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเกิดมาตอนหลัง
คนหนึ่งเตะสวนคนหนึ่งเตะลงเอสเคไม่สวนทางก็ที่ผ่านเลย แหมดีคุณคาสมาเตะขึ้นนะครับผมเตะลงมาข้างล่างผมแม่งโคตรสวนทางเลย
เดี๋ยวระหว่างอัดนี่ทุกคนจะเห็นบัฟบนหัวนะฮะมันจะมีสามพันกว่าที่นั่นอยู่ แล้วคุณของไม่มีนี่ไม่ใช่หัวอะไรฮะมีคนกำจัดแบล็กดราก้อนสำเร็จ เขาก็เลยแจก buff กันทั่วบ้านทั่วเมืองเซนต์เฮเว่นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ให้เขาขนาดมันไหมอ่ะเขาเรียกว่าตัวอยู่ตรงไหนเอาแล้วแต่เรียกว่าตัวเลยสิพี่ อ่ะเรียกว่าตัวนู้นก็ได้ปะ
เลือกประตูทำไมวะเข้าประตูอ่ะ
เอาเฝ้าไงคือคอยตีมอนให้ออกมาไอ้ของแล้วมึงจะมาทางกูทำไม
ไม่ใช่ เอามอนออกมา
อะไรวะเออมึงก็ไปอยู่ที่เดิมดิ
ไอ้บ้ามึงเฝ้าไว้ที่ดิวะ
กูนึกว่านี่
มีมาเรื่อยๆ
กูนึกว่าให้เข้าประตู
ไปแข่งกันแล้วเว้ย
ไอ้บ้า ไอ้ดีเจบ้าบอ
ก็ทำทำอย่างนั้นทำอย่างนั้นได้ดิคุณคองคุณก็ลากมอนไปหา มอนไปซะนั่นเอง นี่คำแนะนำจากสายธนูฮะ
มีมดเก็บได้ไหมเนี่ย
ลากไปหาเลย
มีแมวก็ช่วยมันเก็บได้ไหมเนี่ย เฮ้ยคองโอเล็กบอกนะตัวต่อไปที่จะเจอเนี่ยต้องฆ่าพร้อมกันสองตัวนะเว้ย ไม่งั้นถ้าหากจะห้าวิมันจะเกิดใหม่ ห้าสิบวิอันนี้ธรรมดาสิบวิใช่ไหม
normal สิบวิครับแต่ถ้าเป็นเฮลขาดห้า
อย่าวิ่งไปบู๊คนเดียวนะเว้ยถ้าไม่อยากตายเร็ว
มันยังไม่ลงมันตีอ่ะมันตียังมันตีกับเยอะกว่านี้อ่ะเซบรัสไม่ค่อยมีกับดัก
ครับเตะ ล่อมาล่อมาล่อมาทีเดียวล่อมาล่อมา ไปล่อมาตีมา เฮ้ยเฮียไอ้ไอ้ไอ้นั้นตายละชิบหาย แบบอาร์ตก็รีบเกินโอ้โหเดี๋ยวของเขาหลังปั่นเขาต้องรีบไปแทงไอ้เจ๊ วิดไปแล้ว เกือบไปเกือบไปไปแล้ว ดูสิทีนี้ที่เจ๊คอนจะเข้าไปบูหรือเปล่าฮะ
ได้แล้ววะ
ให้ดูฉากอะดูฉากไปเลยจะโผล่มา
จะให้มันดูทำไม
กูกดแล้วมันไม่กดคนเดียวเขากดหมดแล้วสองคน
นี่มันนี่นี่หว่า
อ่ะ หันมาหากูนี่หว่า เฮ้ยหันหากูลังตัวนะ
อ๋อที่โดนถีบ
ไอ้ต้องเก็บวุธไอ้ต้องเก็บวุธ
เอาไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้ท่าไปแล้ว
โอ้ยกำลังกำลังไปคลองโดนถีบ เห็นเลยคลองลอยวะ
เขาเรียกเขาว่าเขาจะมีขึ้นฟ้าคลองเล็บห้ามเปิดกล่องดูพอยต์ก่อนนะพอยต์เก้าพัน เมื่อกี้
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องถามว่ากูเก็บเพราะกูเก็บน้อยอยู่แล้วไม่ต้องถามกู
ของมึงห้ามเปิดกล่องบอกไว้ก่อนนะถ้ามึงเปิดของจะได้น้อยห้ามเปิดนะมึง
จริงๆไม่เกี่ยวหรอกถ้ามันมาเป็นตี้ถือว่าได้ของดีถือว่าได้ของเยอะทุกคน
แต่
ถ้ามากับเป็นตี้ได้ได้ทุกคนแต่ถ้ามาเดี่ยวนะมันได้ของน้อย
ว่ากูเสี่ยงเปิด เอ ดีกว่าที่คองเปิดหรือเปล่า
กูได้แค่ห้าพันฉะนั้นไม่ต้องมาถามกู
ของคงไม่ถึงพัน
ของกูไม่มีการ summon
เอาอะไรเปิดแล้วไงวะ โอ้โห
อะ
คอง
ไปให้หมดเลยของมึงไอ้หมี
ขอให้มึงให้หมดเลยเอาให้มึงให้หมดเลย
ของมึงของมึงทั้งหมดเลยเอาไปให้หมดเลยทุกชิ้นเลย
ทุกชิ้นน่ะ แต่มันหาอาวุธได้ทุกชิ้นเลยเก็บเลยเต็มที่
ยกเว้น ยกเว้นสิยกยกเว้นซิลส้มนะ
เฮ้ยของพาไลของมันก็มันมันก็ใช้ได้นะพาไล
เออพาราไลใช้ได้เอาไปเลยของมือทั้งหมดเลย
เออของมัน
อ่ะเอ้ย ชิบหายแล้ว เสือไปกดแย่งกับมันเฉยเลย เฮ้ย หมุนส่งก็กูทีวะ
ของกดวาย
เอออ้าวเฮียเลย
กูตายตาย แต่ของซ่อมวุ้นซ่อมวุ้นซะซ่อมวุ้นยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตีแล้วผนึกให้มันก็ได้
หมดแล้ว
ซ่อมวุ้นนะ อ่ะเราจะไปลุยนี่ต่อไปเฮ
เออ
ไป
ลนี่คือธรรมดานะของนี่คือ normal นะยังมีเฮลอีก
ไปไปไป
ไปไหน Welcome to Hell Mode
อืม เตรียมไว้ก่อนเตรียมอาวุธไว้ก่อน
เย่แมวได้
เออกูว่า ว่าให้แมวไปช่วยคองก็ได้มั้งเนี่ย
แมวได้แล้วจ้ะ คือแบบกูมองว่า อะไรวะ
โอ้ย
ฟันกันแทบตายที่แมวได้หมดเลย
ไม่ต้องช่วยเหลือมันหน่อยแล้วล่ะมันเยอะ
ระเบิดบ้าง แต่มันยัง โอเคมาเก็บหมดแล้วไปเก็บตังค์ต่อ
เอา ว่าเขามาใส่ยายใส่ไข่วะ
อ๋อ มันใส่มอนที่มันมอนที่ตายไปแล้ว มันเห็นวิญญาณเลย
หมดให้มันหมดก่อน
มันเป็นคนเห็นผีถ้าฟันให้หมดไม่ต้องฟันให้หมดก็ได้กดที่ขวาให้มันเตะมันก็หายแล้ว
เออ
ตุยไม่ไหวด้วยกันครับดีเจคองอะ
อ่ามีบัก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 
ปล่อยมันไป แล้วก็ตังก็พอ
ของเรือหายไปน่าจะหายสามสี่พันแล้วล่ะ นี่ยังมีเห็นม่วงติดตัวอยู่
เฮ้ยกูติด
มีติดด้วย เนี่ยเราแยกล่างแล้วนะ
เออตอนตอนหกสิบตอนหกสิบของมูลหลอดมึงบอกมึงจะทำ honorable อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
กูว่ากูจะทำสองเซตนะ
เหรอ
ก็เอาคาถาเป็น honorable ส่วนเสื้อผ้าเป็น twisted
โอ้
ได้ค่าเท่ากันได้ค่าเหมือนตอนดีแดนจะรัดเลย
คือเอาให้ดูดิมันต้องเอาหัวด่าแล้วก็มือเป็นไปฮอลเลเบอร์ไง
อย่างนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อาพร้อมยังกระแสนะ
เอาเลย
เก็บวุฒเดินดีกว่าเร็วกว่าเยอะ ให้เขารู้ดีไหมอาร์ต
เออเก็บอาวุธก่อน
วิ่งนำแล้วเกิน จะคอยไปเทลจะเป็นยังไง
นี่นำแล้วกัน เล็งใครนะเล็งกูอีก แมวไงตั้ง
ฮะ
แมวไงไป
เก็บแล้ว
เออ โอ้ย
ไอ้ของมากูอีก โตไปหาของแล้วฮะโอ้โหไอ้ของ
เออ
โอ้โหวิ่งโอ้โหโดนเตะ
นั่น
เอ๋อ
ไอ้ไอ้ของถอยเดี๋ยวตาย
ไอ้ของถอยมาต่อของถอยมา
โอ้ย ไม่ทันละ ไม่ต้องเกิดนะไม่ต้องเกิด
มันน่าเกิดอยู่เฉยเลย
บางงานเอาไฟมาลามการเอาไฟมาลามโกโก้
ทำไมเกิด ก็เกิดเหรอ
ไม่ต้องเกิดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
จะเกิดทางบ้านอะไรเคลียร์มาแล้วแต่ว่าเกิดเองอ่ะ
ไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิดเดี๋ยวพอจบดันมันให้เกิดเองไม่ต้องเสียเกิด <laughs> บอกไม่ทัน
บอกให้ถอยไม่ถอยนี่เคยรู้จัด
ไม่ให้บอกไม่ทันบอกไม่ทัน
แล้วทำไมเสียง ทำไมเสียงมันตายอ่ะ
มันเป็นปล่อยไฟรอบตัวไว้เป็นระเบิดไฟตู้ม
มันปล่อยไฟรอบตัวถ้าเป็นตอนธรรมดาโดนอาจจะโดนน้อยหน่อยอะตอนลงโนมอนแต่ถ้าเป็นตอนมึงโอคิวอ่ะ
เยสไอบีมไอบอลเว้ยไอของในไอบอล
มันจะโดนหนัก
สกิลซิลลูกบอลน้ำแข็ง
สเปียสเปียสกิล
กดจิ๊บ เยโด
พรีเมียมวิวสตันลิสิตเอามาทำเผือกอะไร
ให้เฮียของใส่ไปทุกตัวทุกอันเลยให้ของใส่ไป ฝาแม่งแม่งบางแล้วเกินตอนนี้ เฮ้ยแหวนไม่เอาไปด้วยเหรอ
ต้องมึงมึงไอ้ต้องมึงอาจารย์มุนหลอดมึงแนะนำมันดิ ไปให้มันไปเตรียมอาวุธได้แล้ว
เอาละครับงั้นสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ